แต่ถ้าเกิดว่าอยากใช้เยอะหลาย ๆ สิ่งคำถามยอดฮิตนะคะ ว่าตอนเช้าควรจะใช้สกินแคร์อะไร และควรจะเรียงลำดับการทายังไง วันนี้อังมาสรุปให้ฟังค่ะ จริง ๆ มันง่ายมาก ๆ เลยนะสำคัญเลยสำหรับสกินแคร์มี 3 อย่าง 1 คือ cleanser 2 คือ moisturizer 3 คือ sunscreen แค่นี้เลย ทีนี้แต่ละอย่างอ่ะเราก็ต้องเลือกให้เหมาะกับสภาพผิวของเราเนาะเราต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยฉันเป็นคนผิวแห้งผิวมัน ผิวผสม อันเนี้ยคือต้องรู้ก่อน เราก็เลือก product ให้มัน match กับสภาพผิวเราเนาะ cleanser เลือกดูนะ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนผิวมัน ลักษณะของ cleanser ที่ใช้เนี่ยก็อาจจะใช้เป็นรูปแบบโฟมได้นะคะ ส่วนใครถ้าเกิดผิวแห้งเนี่ยอาจจะใช้ลักษณะเป็นเนื้อเจล 2 คือ moisturizer moisturizer ก็มีหลากหลายเนื้อให้เลือก ซึ่งขั้นตอนนี้อาจจะเป็นขั้นตอนที่เพื่อนๆมีหลายตัวเนาะในการใช้ อังแนะนำว่าช่วงเช้าอ่ะไม่ต้องใช้อะไรเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากใช้เยอะหลาย ๆ สิ่ง แนะนำให้ทาจากเนื้อเบาไปเนื้อหนัก เนื้อเบาใช่ยังไง เนื้อที่มันแบบเป็นน้ำๆเหลวๆก่อน essence โลชั่นเซรั่มแล้วก็เป็นเนื้อครีมเนาะเรียงลำดับตามความหนักของเนื้อเลย แล้วก็มีทิปอีกนิดนึงนะคะ ในช่วงเช้าเนี่ยอังชอบใช้ในกลุ่ม antioxidant อย่างเช่นพวกวิตามินซีด้วยในตอนเช้า เพื่อต้านทานต่อมลภาวะต่างๆ ที่เราออกไปเจอโลกภายนอกเนาะแล้วก็กันแดด กันแดดนี่สำคัญมากนะคะ จะต้องทาทุกเช้าเลย อันนี้ก็เป็น step การทาง่าย ๆนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้กันดูนะ